สวัสดีค่ะเพราะกับแอมมี่มีมาโชวยอ,อีกแล้วน,นะคะวนันนี้อันจะมาอันบล็อกกระเป๋านะคะที่แอมได้มาจากร้านใน i ไอจค่ะซึ่งเป็นครั้งแรกและแอมก็คิดว่าน่าจะเป็นครั้งสุดท้ายด้วยค่ะที่แอมยอมซื้อกระเป๋าที่ราคาแพงกว่าช็อป <ier> ทั้งหมดที่อันได้มานะคะแชเดย์อันนี้อันไม่แน่ใจนะว่าเป็นกระดาษสัตช็อปหรือเปล่านะคะถ้าเป็นเพื่อนท่าในใดมีข้อมูลก็คอมเมนต์บอกกันได้นะคะอันนี้นะคะก็จะมาในถุงผ้าแบบนี้แล้วก็มีกระดาษอันนี้ชาแนลกระดาษสีข,ขาวสกินคำว่าชาแนลนี่ค่ะน้องใบนี้ก็คือน้องชาแนลคนแบ็กนั่นเองนาในหนังคาเวียน,นะคะ ค่ะนี่คืออุปกรณ์ทั้งหมดนะคะที่เขาให้มาก็จะมีกล่องมีถุงผ้ามีตัวน้องกระเป๋านะคะมีถุงกระดาษแล้วก็อันนี้จะเป็นพวกลิปดินและกก็ดอกคาร์เนีเรียนะคะพร้อมทั้งใบเสร็จค่ะก็จะมีข้อมือใบเสร็จอันนี้นะคะก็คือออกจากออเอ็มบราซี่นะคะออกจากช็อปไทยแต่ว่าก็จะมีการขีดค่าเนิมคือเอา ก็แบบพยายามส่องดูนะว่าเฮ้ยราคาจริงๆในช็อปมันเท่าไหร่ว่าอะไรเงี้ยแต่พูดเลยว่าไม่เห็นเลยเป็นวิธีการที่ขีดค่าตัวเลขที่แบบที่ดีมากก็คืออุปกรณ์ทั้งหมดนะคะที่เราได้มาจากการซื้อร้านในไอจค่ะ <c oughs> อันนี้ชื่อก็บอกอยู่แล้วค่ะเป็นโฟนแบ็ก็คือเป็นกระเป๋าใส่โทรศัพท์เนอะมันก็จะแบบมีขนาด กระทัดรัดเนาะเล็กๆแบบนี้แล้วก็สะพายเป็นแบบ t ัตโชวดอร์ก็ได้สะพายขึ้นไหลหรือว่าจะเป็นคอสบอดี้ก็ได้นะคะอันนี้ก็จะเป็นซีซีล็อแบบนี้นะคะเปิดขึ้นมาแล้วด้านในเนี่ยก็จะมีเอ่อเป็นเป็นกระดาษอันนี้เป็นการ์ดนะคะการ์ดโฮโลอันนี้คือโฮโล30นะคะนะคะก็คือจะเป็นช่องโล่งๆแบบนี้ โฮโลนะคะก็จะอยู่ด้านนี้โฮโลจะอยู่ตรงนี้นะคะอันนี้นะคะก็จะใส่การด้านหน้าและด้านหลังก็คือจะมีด้านละสอช่องนะคะก็คือใส่การได้สี่ใบโดยช่องโล่งๆอันนี้ลายนี้ข้างในก็คือจะเป็นหนังนะคะเป็นหนังทั้งหมดอ๋อเป็นหนังทั้งสี่ด้าน แต่ระหว่างชอะะ่องเนี่ยค่ะพอแบบเอามือลวงเข้าไปไ oh. ลนิ่งระหว่างช่องเนี่ยจะเป็นผ้านะคะค่ดเลยด้านในกระเป๋านะคะด้านนี้เขาก็จะสแตมป์คำว่าชาแนลนะคะส่วนฝั่งนี้ตรงนี้ก็จะสแตมป์คำว่า made in Italy เนาะจะเป็นสแตมป์ตัวอักษรสีทองนะคะทั้งคำว่าชาแนลแล้วก็ made in Italy เลยนี่โดยปกติของชาแนลค่ะมันก็จะแบบให้อารมณ์คลาสสิกอยู่แล้วเนาะรุ่นนี้ก็เหมือนกันที่เขาทำออกมาอย่างเ,เนี่ย เขาก็จะแบบเหมือนคล้ายๆกับรุ่นคลาสสิกอะค่ะไม่ว่าจะเป็นหนังคาเวียเนแล้วก็เอ่อเขาเรียกอะไรอะลายลายเพชรแบบนี้ลายสามเหลี่ยมแบบนี้ค่ะรวมถึงสายด้วยก็จะคือเป็นสายหนังที่คล้องกับสอดเอ่อเข้าไปกับอะไรนะคะมันก็จะเหมือนในรุ่นคลาสสิกส่วนด้านหลังตรงเนี้ยก็จะมีช่องที่เราไว้แบบใส่บัตรใส่เงินใส่อะไรได้เล็กน่อยแบบนี้ค่ะ ค่ะเดี๋ยวแอมลองมาสะพายให้ดูนะคะว่าสะพายแล้วจะเป็นแบบไหนได้ลุกยังไงบ้างค่ะอันนี้นะคะก็จะเป็นวิธีแรกที่เราสะพายก็คือเป็นแบบธรรมดาเลยค่ะก็คือคอสบอดี้เนาะสำหรับแอมความสูงร้อยห้าสิบกว่ากว่านะคะก็จะอยู่ประมาณนี้ค่ะเดี๋ยวเราลองมาสะพายแบบสะพายข้างกันดูนะพอสะพายข้างแล้วสำหรับอัแอมรู้สึกว่าสะพายข้างมันจะมันจะยาวไปนิดนึงนะคะสําหรับออนเดี๋ยวแอมจะลองอพันสายให้มันสั้นขึ้นนิดนึงนะคะเราก็สามารถ ดึงขึ้นมาตามความยาวที่เราต้องการนะคะเราก็อาจจะใช้หนังยางมัดก็ได้พอมาเสร็จเราก็จะซ่อนสายไว้ในนี้นะคะมันก็จะทําให้สายเนี่ยสั้นขึ้นแต่วันนี้เดี๋ยวควาสายให้ดูก็คือทางซ้ายคว้ายมาด้านขวาทางขวาเข้าวามาด้านซ้ายแบบนี้นะคะนี่นี่ค่ะมันก็จะทําให้แบบสายสั้นขึ้นมานิดหนึงนะคะแล้วก็เราก็สะพายขึ้นไหล่แบบนี้ได้เลย เดี๋ยวลองดูว่าแบบนี้คอสบอดี้มันจะแบบสั้นไปนไหมเนาะแต่ว่าก็ได้อยู่นะคะถ้าแบบวันไหนเราแบบไปเที่ยวไปที่ที่แบบคนแอนอัดมากๆเรา,ก,าก,ก็จะได้แบบกระเป๋าต,ติดตัวแบบนี้เลยอีกที่หนึ่งนะคะ<ม>ก็คือปกติสายเขาจะเป็นแบบนี้ใช่ไหมคะเราก็ดึงสายเข้ามาอย่างนี้นี่เลยแล้วก็ปิดฝาลงไปนะคะก็จะเหมือนเป็นแบบสายคู่อย่างนี้แล้วก็ กระเป๋าแบบสพายเย <Wow. S 1> น่ารักมาก้องแขนอย่างงี้ก็ได้ก็น่ารักดีถือแบบนี้ก็ได้นะคะหรือไม่เราก็เดี๋ยวนี้เขาก็ที่เห็นเห็นเนี่ยเขาก็นิยมใส่แบบเนี้ยใส่เข้ามาืออย่างงี้เราก็จับแค่นี้ก็ได้เ <Wow. S 1> yeah. นี่ยเองก็น่ารักแล้ว นะคะแอก็อยากจะมาพูดคุยกับเพื่อนๆนะคะถึงปัญหาที่เกิดขึ้นกับผู้ที่ใช้ชาแนลในยุคนี้นะคะมันไม่ใช่แค่แค่ที่ประเทศไทยนะคะจริงๆคือมันแบบเป็นทั่วโลกเลยอะปัญหาที่ว่านี้คือกระเป๋าในช็อปไม่มีแต่ที่ r e s ซ l เลอมีน้อยมากนะคะที่เราจะเข้าช็อปไปแล้วเราจะได้ยิ่งถ้าเป็นรุ่นที่เป็นแบบเป็นที่นิยมของคนมากๆเป็นรุ่นที่แบบแรมากๆอย่างเงี้ยคือแบบ ออโอกาสแทบจะเป็นศูนย์เลจริงๆมแอมก็ไม่ได้แปลกใจอะคะ่ะว่าทำไมที่แบบตามร้านในไอจีหรือตามร้านลิซเซอร์ต่างๆเขามีของอะเพราะว่าตามร้านพวกนี้เขาเอามาบวกได้ราคาที่ค่อนข้างสูงม,มากๆอย่างน้องใบเนี้ยเหมือนที่แอมเกิดไปทีแรกว่า คงจะเป็นใบแรกใบเดียวและใบสุดท้ายอะที่อันยอมซื้อกระเป๋าที่แพงกว่าราคาในช็อปราคาที่อันได้มาราคาขึ้นมาจากในช็อปคือประมาณ1านึ่งหมื <c oughs> ่นบาทเลยนะคะอาจจะพอที่ว่าอย่างที่เราทราบอะค่ะคือชาแนลเขาผลิตกระเป๋าออกมาในแต่ละรุ่นแต่ละคอลเลคชันเนี่ยคือมีปริมาณค่อนข้างน้อยเนาะไม่ได้เยอะแล้วเมื่อวก,กับความต้องการในตลาดตอนนี้ของชาแนลค่อนข้างสูง ราคาที่บวกเพิ่มนะคะอยู่ที่เันเห็นเห็นอยู่เนี่ยประมาณหมื่นหนึ่งสองหมื่นสามหมื่นก็มีนะคะซึ่งทุกอย่างมันก็แล้วแต่ดีมานก็คือแล้วแต่ความต้องการของตลาดว่าถ้าแบบตลาดต้องการมากแล้วก็เป็นรุ่นที่หาย,ยากที่แลมากๆเนี้ยตามาราีเซลล์ต่างๆเขาอาจจะบวกได้มากขึ้นนะคะ <S 2> <S 2> <อ>ค่ะจริงๆอันเนี้ยก็แบบเป็นปัญหาโลกแตกจริง,รงๆเนาะของคนที่ใช้ชาแนลอะหลังที่คอลเลคชั่นใหม่ๆเข้ามาที่ชาแนลอะคือมันก็เหมือนชาแนลแบบปล่อยออกมาตุ้ม แล้ววันสองวันน่ะคือรเซลอร์ก็เอาไปหมดแล้วหรือหรือไม่ก็คือลูกค้าที่แบบอาจจะอยู่ในกรุงเทพหรือว่าสามารถไปได้สะดวกสะดวกงเงี้ยวันสองวันคือมันก็หมดทุกอย่างแล้วอะค่ะเพราะฉะนั้นคนที่อยู่ต่างจังหวัดหรืออะไรเงี้ยก็โอกาสได้ค่อนข้างน้อยมากๆจริงๆโนก็อยากฝากแบบถ้าทางชาแนลเนะจริง,รง,รงๆเลยอะถ้าทางชาแนลมีการเหมือนการปล่อยสินค้าที่แบบไม่ได้ไม่ใช่ว่าเอ้ยวันนี้วันออกตุ้มเดียวไปเลยเงี้ยแอมว่ามันก็น่าจะเป็นการกระจายสินค้าให ให้ถึงมือกับคนที่แบบคนที่ใช้จริงๆจริงๆใบนี้ที่บวกขึ้นมาก็ประมาณเกือบ20%นะคะใบนี้ที่อัคิดดูของแอมบวกขึ้นมาประมาณ1 8อย่างเงี้ยแอมก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันมันก็ยังโอเคแต่อย่างบางร้านเนี่ยเขาก็อาจจะน้องใบนี้เลยเนาะที่อันเห็นมาบางร้านก็บวกไปแบบประมาณ20% 2 0กว่าเปอร์เซ็นต์ก็มีนะคะจริงๆเพื่อนๆก็จัดซื้อใบไหนอะไรยังไงก็ลองเปรียบเทียบราคาแต่ละร้านดูนะคะเพราะว่าบางที แต่ละร้านราคาที่เขาบวกขึ้นมามันก็ไม่เท่ากันมันก็ขึ้นอยู่กับฐานลูกค้าของแต่ละร้านเขาด้วยนะคะก็จริงๆแอมก็ไม่ได้เป็นแอมก็ไม่ได้เหลือขนาดนั้นนะคะการซื้อกระเป๋าเนาะกระเป๋าแบรนด์เนมอย่างเงี้ยคือเมื่อก่อนเนี้ยซื้อกระเป๋าแบรนด์เนมตัดละใบอ่ะคือแอมไม่เคยซื้อเมืองไทยเลย แอมซื้อเวลาที่แอมไปเที่ยวมีโอกาสได้ไปเที่ยวต่างประเทศแอมก็จะซื้อมาแค่นั้นเองถ้าจะซื้อต่างประเทศเนี่ยหนึ่งราคามันถูกกว่าเมืองไทย2เราได้ทั้งวัดรีฟันได้ฉักรีฟันคืนน่ะคือมันก็ยิ่งถูกลงไปอีกแต่พอในช่วงเนี้ยคือเราแบบไม่สามารถไปเที่ยวไหนได้ใช่ไหมคะแอมก็เออทำใจแล้วว่าโอเคเราซื้อในช็อปไทยก็ได้ ก็ทำใจว่าโอเคซื้อของช็อปไทยก็ราคาเท่านี้เท่านี้แต่พอนะวันนี้ที่พอต้องซื้อจากเ e n เซอร์ค่ะแล้วราคาคือมันบวกขึ้นไปอีกอะบวกขึ้นจากช็อปเข้าไปอีกอ่ะแอมก็เลยเริ่มรู้สึกว่ามัน,ม,นมันเกินความจําเป็นแล้วว่ามันเขาเรียกว่าอะไรมันเริ่มไม่สมเหตุสมผล oh. สําหรับการใช้เงินของแอมแล้วอะค่ะแอมก็เลยตั้งปณิธานเอาไว้ว่าเออเราเราจะพยายามไม่ซื้อของที่มันราคาแพงกว่า ที่ออกจากช็อปแล้วเออแล้วอีกเหตุผลหนึ่งนะคะอย่างที่เราทราบว่าการซื้อของจากซลเลอร์แบบนี้มันก็จริงๆมันแอมความรู้สึกแอมแอมก็รู้สึกว่ามันก็เหมือนการซื้อของมือสองอะค่ะคืออารมณ์มันมันคือการลุ้น่ะของที่ได้มามันดีไม่ดีทุกอย่างมันจะครบไหมแล้วเออเขาบอกว่ามือหนึ่งอะมันมือหนึ่งจริงหรือเปล่าวะและแอมก็เลยต้องแอมแอมก็เลยมานั่งคิดทบทวนว่าเฮ้ยถ้าแอมต้องซื้อของในราคาที่ที่เกิดความจะเป็นแล้วหนึ่งแล้วแอมมึงต้องแบบ มาเครียดขนาดนี้อีกเหรอวะเฮ้ยมันเขาบอกมือหนึ่งมันมือหนึ่งจริงปะวะเขาใช้แล้วเราก็ไม่รู้หรือว่าอุปกรณ์ที่ได้มามันจะครบไหมแล้วถ้าไม่ครบเราจะแบบจะบอกเขาได้เหมือนอย่างที่เราบอกช็อปไหมนู่นนี่นั่นคือมันก็คิดอะไรไปต่างๆนานานมากมายมันก็เลยทำให้รู้สึกว่าเราเริ่มไม่ไม่ไม่น่าจะสนุกกับการช้อปปิ้งแบบนี้ค่ะนี่ก็เลยเป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่รู้สึกว่า เออแอมคงไม่ซื้อของที่ราคาสูงกว่าช็อปแบบนี้อีกแล้วค่ะสรุปนะคะท,ทั้งหมดทั้เมื่วันนี้แอมก็แค่อยากจะมาฝากเพื่อนๆนะคะว่าสำหรับใครที่จะช็อปปิ้งในลักษณะแบบนี้นะคะอย่างแรกเลยกนะ็คือต้องศึกษาหาข้อมูลเยอะๆเนาะว่าร้านที่เราจะซื้อเนี่ยเขามีความน่าเชื่อถือแค่ไหนค่อยๆคิดค่อยๆตัดสินใจแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คืออยากให้ทุกคนแบบ ลดความคาดหวังของตัวเองลงนิดนึงในการซื้อของลักษณะนี้ะค่ะเพราะว่าเราก็ต้องทําความเข้าใจต้องต้องเข้าใจความจริงก่อนว่าการซื้อของลักษณะแบบนี้คือของที่รีเซลเลอร์เขาซื้อไปค่ะมันเป็นไป,นป,นปนไม่ได้ที่เขาจะไม่แกะเลยอย่างน้อยเขาก็ต้องแกะออกจากกล่องแกะมาถ่ายรูปถูกไหมคะแกะมาถ่ายรูปเพื่อที่จะโพสขายอาจจะมีการทําถ่ายคลิปอันบ็อกซ์รีวิวหรืออะไรต่างๆนานา,นาเพราะฉะนั้นทุกอย่างมันก็จะไม่ได้เป๊ะ กระดาษที่ห่อมามันก็จะเยนินเยินนิดนึงผงกระดาษมันก็จจะยับนิดน <ส weg, S 1> ึงเพราะฉะนั้นที่เวลาเขาบอกว่าอันนี้มือหนึ่งมือหนึ่งก็เพื่อนๆก็อย่าไปคาดหวังนะคะว่ามันจะแบบมือหนึ่งเขาก็มือหนึ <them> the ่งเราอาจจะไม่เหมือนกันมือหนึ่งที่ซื้อ e ทุกคนนะคะจะต้องคิดว่าเอ้ยมันต้องแบบใหม่กลิปเหมือนออกมาจากช็อปซึ่งจริงๆมันไม่ใช่นะคะเหมือนอันนี้แอมสารภาพตรงๆตอนนอ้นแกะมามันอย่างเมื่อกี้เนี้ยคือแอมก็โอ้โหกระดาษแบบเยินเนาะห่อแบบ ห่อมาแบบอย่างนี้เลยเหรออะไรเงี้ยเออดูมัน assim, ดูแบบไม่เรียบร้อยเลยอะแบบไเรเงี้ย,อ,ย,ยอันนี้คือแอมก็ไม่อแอมก็ไม่ไม่ถูกเพราะว่าแอมปดันไปคาดหวังว่าเฮ้ยมือหนึ่งมันต้องแบบกริพต์นี่นนั่นถูกมันต้องไม่ยับเยียบแบบเนี้สีอะไรเงี้ยก็ผิดหวังเล็กน้อยคะ่ะเพราะฉะนั้นถ้าไม่คาดหวังก็จะดีกว่าก็ลองพูดคุยกันได้นะคะว่าใครเจอประสบการณ์ยังไงก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ ส่วนน้องกระเป๋าใบนี้ถ้าถามอันจริงๆอนอะแอมรู้สึกว่าใบนี้คุม้มถ้าใครแบบโชคดีเพื่อนๆคนไหนโชคดีได้จากชอก็อปก็เรียกตัวจีนเลยค่ะว่าถือว่าแบบโชคดีจริงๆได้ไงวันนี้ก็ไปก่อนนะคะถือว่ามาพูดคุยกันสั้นๆอย่าลืมนะคะถ้าใครมี ข้อมูลอะไรมีประสบการณ์ยังไงก็มาพูดคุยมาแชร์กันได้เนาะจะได้เป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่มาดูที่ได้เข้ามาอ่านนะคะไงก็ทางนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะอย่าลืมฝากกดติดตามด้วยนะคะครั้งหน้าจะมารีวิวอะไรมาอันบ็อกซ์อะไรหรือว่าจะมาพูดคุยอะไรก็ฝากติดตามกันได้นะคะังไงวันนี้ก็ไปก่อนนะคะวันดีค่ะบ๊ายบายอย่าลืมนะคะใครได้เรียนตัวจีนนะคะ It's a beautiful day, my beginning will be as bright as the sun. Come on, you come along. And it feels so bright. It's like luck is raining on me. Go and follow your heart. Doesn't matter how far. There is so much love.